สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ podcast พลังบวกสร้างชีวิต วันนี้เราจะคุยกันเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง เรื่องที่หลายคนรู้ว่าควรทำแต่ทำได้ไม่นาน นั่นคือการสร้างวินัยให้เป็นนิสัย ผมเชื่อว่าไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายอะไรในชีวิต ถ้าคุณไม่มีวินัย ทุกอย่างก็เหมือนฝันที่ไม่เคยเป็นจริง แต่ถ้าคุณมีวินัย มันจะกลายเป็นพลังเงียบที่พาคุณไปถึงฝันได้จริง วันนี้ผมจะมาแบ่งปันแนวทางง่ายๆ ที่ใครก็ทำได้ และมันจะช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลยครับ วินัยคืออะไร ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า วินัยไม่ใช่การบังคับตัวเองแบบทรมาน ไม่ใช่การใช้พลังใจไปต่อสู้กับสิ่งที่ไม่อยากทำ แต่วินัยคือความสม่ำเสมอที่เกิดจากการให้คุณค่ากับสิ่งที่ทำ คนที่มีวินัยไม่ใช่คนที่มีพลังใจมากที่สุด แต่เป็นคนที่รู้ว่าทำสิ่งเล็กๆทุกวัน จะนำไปสู่ผลลัพธ์ใหญ่ในอนาคต เปรียบเทียบง่ายๆครับ เหมือนการแปรงฟัน ไม่มีใครต้องบังคับตัวเองแปรงฟันทุกเช้าเย็น เพราะมันกลายเป็นนิสัย และทำไมการตื่นเช้า ออกกำลังกายหรืออ่านหนังสือถึงยังเป็นเรื่องยาก เพราะมันยังไม่ได้ฝังเข้าไปในระบบชีวิตนั่นเองครับทำไมเราสร้างวินัยไม่สำเร็จ หนึ่งในเหตุผลหลักๆ ที่หลายคนล้มเหลวในการสร้างวินัย คือพยายามเปลี่ยนทุกอย่างพร้อมกัน วันนี้ตื่นมาอยากจะเปลี่ยนชีวิต เริ่มตื่นตีห้า วิ่ง ห้า กิโล อ่านหนังสือหนึ่งชั่วโมง สุดท้าย เหนื่อย ท้อ และล้มเลิก ความลับของการสร้างวินัยให้ยั่งยืนคือ เริ่มจากเล็กที่สุด และทำซ้ำทุกวัน เริ่มจากการตื่นให้เช้าขึ้น สิบห้า นาที ออกกำลังกายวันละ ห้า นาที เขียน gratitude journal วันละสามบรรทัด อย่าดูถูกพฤติกรรมเล็กๆ เหล่านี้ เพราะเมื่อเวลาผ่านไป พฤติกรรมเหล่านี้จะต่อยอดเป็นนิสัยที่ฝังลึกในชีวิตเรา อีกเรื่องที่สำคัญก็คือ อย่ารอแรงบันดาลใจ เพราะแรงบันดาลใจเป็นเหมือนแขกที่มาเยี่ยมแค่บางวัน แต่วินัยจะอยู่กับคุณทุกวัน วิธีสร้างวินัยให้เป็นนิสัย เริ่มจากเป้าหมายที่ชัดเจน รู้ว่าคุณต้องการอะไร และทำเพราะอะไร ถ้าคุณอยากตื่นเช้า อย่าตื่นเพราะใครสั่ง เพราะคุณเห็นคุณค่าของเวลาช่วงเช้า ใช้กฎ สอง นาที ทุกพฤติกรรมใหม่ เริ่มต้นด้วยแค่ สอง นาที เช่นอยากอ่านหนังสือ แค่เปิดหน้าแรก อยากวิ่ง แค่ใส่รองเท้า พอเริ่มแล้ว คุณจะทำต่อเองโดยธรรมชาติ ผูกพฤติกรรมใหม่เข้ากับกิจวัตรเดิม เช่น หลังแปรงฟัน เขียน gratitude journal หลังดื่มกาแฟ อ่านหนังสือห้าหน้า แบบนี้สมองจะเรียนรู้เร็วขึ้น ให้รางวัลตัวเองเล็กๆ เมื่อทำได้สม่ำเสมอ อย่าลืมขอบคุณตัวเอง เช่นดูหนังตอนเย็น หรือโพสต์แชร์กำลังใจเล็กๆ ให้อภัยตัวเองถ้าพลาด การหลุดไม่ใช่ความล้มเหลว คนมีวินัยไม่ใช่คนไม่พลาด แต่คือคนที่กลับมาได้เร็ว วินัยไม่ใช่สิ่งที่คนพิเศษเท่านั้นที่มี แต่มันคือเครื่องมือที่ทุกคนสร้างได้ ทุกครั้งที่คุณทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆแม้ไม่เห็นผลในวันนี้ เชื่อเถอะครับ คุณกำลังเปลี่ยนชีวิตแบบเงียบๆ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน ถ้าคุณล้มสิบครั้ง แต่ลุกขึ้นมาได้ สิบเอ็ด ครั้ง วันหนึ่งคุณจะกลายเป็นคนที่น่าภาคภูมิใจที่สุดคนหนึ่งในชีวิตของคุณเองครับ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า อย่าลืมว่าวินัยเล็กๆวันนี้ จะกลายเป็นตัวเปลี่ยนโลกของคุณวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ